สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราอยู่กับสิทธิศักดิ์ เพชรพญาไท เซ็งซิมอิ๊วยิมโอ้หลายสีเสื้อ
ครับ
นะครับ
อะไรอยู่ครับ
โอ้โห ตอนนี้นี่แต่งตัวหล่อเหลาเลย หน้าตาหล่อเหลา
นี่
<laughs> เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะฟื้นไม่รู้ครับ
ตอนแรกจะไม่สัมภาษณ์เพราะใส่เสื้อตัวนี้แหละ เป็นยังไงบ้างพี่สบายดี
สบายดีครับ
ครับ หลายคนถามหา
ครับผม
นะครับ ถามว่าเอ๊ะสิทธิศักดิ์เนี่ยจะกลับมาต่อยมวยอีกไหม
โอ้ ไม่ดีกว่าครับ
แขวนนวมเลยเหรอ่ะพี่
ครับ เดี๋ยวรอไปสอนมวยที่จีนกับพี่เลิศศิลากับน้องโอ๊บครับฤทธิเดชครับ
ก็มีแผนไว้แล้ว
ครับปีหน้าครับ
นะครับเดินทางเมื่อไหร่พี่
น่าพี่จ๊าบบอกว่าน่าจะไม่เต็มที่ไม่เกินพฤษภาปีหน้าครับ
ก็ปีหน้าจะเดินทางไปสอนมวยที่จีน
ครับผม
นะครับ แล้วไฟต์สุดท้ายที่พี่ต่อยไว้อะพี่ต่อยกับใครต่อยที่ไหนจำได้ไหม
แพ้ธีรเดชช่อง7ครับ
แล้วธีรเดชช.ห้าพยัคฆ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็แขวนนวม
แล้วก็หายไปเลยก็มีโควิดด้วยแล้วก็ยาวเลยครับ
ครับ มันก็ท้อนะพี่เนาะ
ครับ
ช่วงมวยหยุดมันก็
<laughs>
เงียบๆเหงา
ครับ อีกอย่างเมียได้บรรจุใหม่ครับเขาไปนอนบ้านพ่อครูไม่มีคนดูลูก
ๆครับ แล้วก็เลี้ยงลูกด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนพี่
ก็อยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ อยู่ที่ชัยภูมิ
ครับผม
แล้วได้ซ้อมมวยบ้างไหม
ซ้อมตลอดครับ นี่ก็ไปช่วยไอ้พันศักดิ์
ครับ
ของน้องโอ๊บเขาครับ
อ๋อวันทวีนะครับ
ครับแล้วก็ว่างๆก็ไปช่วยพี่เอ็กซ์ของค่ายพยัคฆ์ภูดินของพ่อเบิ้มครับค่ายเก่าผม
อ๋อ ครับ อ๋อก็ไปช่วย
ครับ
ก็ยังเดินสายช่วยปั้มช่วยสอนน้องอยู่
ก็ ครับไปออกกำลังกายตลอดครับ เตรียมร่างกายไว้ไปจีน
ก็คือทำร่างกายเพื่อที่เราจะไปจีนปีหน้าใช่ไหมตั้งแต่ชกมวยมาไฟต์ประทับใจที่สุดของพี่สิทธิศักดิ์คือไฟต์ไหนพี่
ครับ ครับผม โอ้ ประทับใจหลายไฟเลยนะ
เยอะมาก
ก็ต่อยพี่สิงห์ทองน้อยนี่ก็ประทับใจครับ ชนะ
ครับ
นามเนิน ต่อยชูเจริญ
อืม
ได้แชมป์
ครับ
ลุมพินีเนาะ แล้วก็ต่อยเฟอร์รารี่ ต่อยมหาเดช เฟอร์รารี่ชนะวันเกิด มหาเดชได้แชมป์
ครับ
จากเคยแพ้น็อกเข้ามา
อืมก็มีหลายไฟต์
ครับ ครับหลายไฟอยู่ประทับใจ
ตลอดชีวิตการชกมวยของพี่สิทธิศักดิ์นี่ได้แชมป์อะไรบ้างพี่ได้กี่เส้นทั้งหมด
โอ้หลายเส้นอยู่ครับ ได้ช่อง7นี่ได้4รุ่น
ครับ
เนาะ
รุ่นไหนบ้างพี่
108 122 130 135
ครับ
แล้วก็ลุมพินีได้135อ้อมน้อยได้135ประเทศไทย130
ครับ
แล้วก็ของอะไรอีก WBO อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ได้2เส้น
โหรวมๆก็เป็นสิบได้ไหม
9มั้งครับ
เก้าเกือบเกือบ10เส้นอะ
ครับ
นะครับอาจจะมียิบย่อยที่เราอาจจะจำไม่ได้อีก
<laughs>
อ่านักมวยในดวงใจพี่นี่ใคร อยากรู้ว่าต้นแบบพี่คือใคร
นฤนาถครับ
ขอพี่นฤนาถ
ครับได้ไปสัมผัสนี่โอ้ สัมผัสแล้วจะรัก
รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยใช่ไหมพี่ก็ซ้อมด้วยกัน
โอ้ยซ้อมด้วยกันครับ น่ารักนิสัยดี
เราก็คือแกะแบบพี่เข้ามา
ครับ
นะครับเขาก็กินอยู่ด้วยกันตอนที่ซ้อม
ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะ
ต้นแบบของน้องๆเลยนะครับไม่
ครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะทั้งเรื่องการชกมวยการซ้อมความเป็นอยู่
ใช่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 ครับ
ทุกวันนี้ได้เจอพี่กันไหมพี่
ก็คุยกันทางไลน์ทางอันนี้ตลอดครับทางไลน์มีไลน์ ก็แต่นานๆคุยกันทีครับ
ครับผมอ่ะก็อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างพี่ตอนนี้แขวนนวมแล้ว
ครับผมก็ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับก็ต้องไปตามกาลเวลาครับผม
ครับ
ครับ
ก็ให้กำลังใจพี่ซิ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่จีนไปเป็นครูมวย
ครับครับ
นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพใหม่ครับพี่ซิ่งครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ